ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาไขปมดราม่านะครับเกี่ยวกับ เรื่องของการรับบริจาครถไฟนะครับมือสองจากประเทศญี่ปุ่นแม่นะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของของมือสองเนี่ยนะฮะหลายๆคนคงจะแบบ อพอจะเข้าใจได้นะฮะว่าของมือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะหูผึ่งกันเลยก็ว่าได้นะครับหลายครั้ง เราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะซึ่งอาจจะเป็นผู้บริโภคสินค้ามือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าถ้าพูดกันถึงเรื่อง ความใหญ่ของขนาดก็คงจะไม่มีใครคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องได้รับบริจาครถไฟมือสองจากญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเอาละครับวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมา รู้จักกับรถไฟ เจ อาร์ ฮอกไกโดกันนะครับ ครับและสำหรับ เจ อาร์ ฮอกไกโดนะฮะสำหรับคำว่า เจ อาร์ นั้นก็ย่อมาจากคำว่า Japan Railway หรือว่ารถไฟแห่งชาติญี่ปุ่นซึ่งในอดีตเคยเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับแต่ปัจจุบันนะฮะ เจ อาร์ นะครับก็ได้แยกการบริหารออกมาเป็นตามภูมิภาคนะครับคำว่าฮอกไกโดก็คือเกาะฮอกไกโดนั่นเองนะครับ เอาล่ะทีนี้มาถึงประเด็นดราม่าซึ่งหลายๆคนคงจะทราบกันดีว่าในโลกโซเชียลนะครับมีกระแสในด้านลบมากมายนะฮะว่า เราทำไมถึงจะต้องรับบริจาครถไฟมือสองกันเลยเหรอนะฮะสำหรับประเทศไทยนะครับ และวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมารู้จักกับรถไฟมือสองจากเจแปนนะครับ และคำถามยอดฮิตที่สุดเลยนะฮะที่กระหึ่มในโลกโซเชียลนะฮะนอกจากจะเป็นของมือสองแล้วนะฮะซึ่งเราได้รับบริจาคกันแล้ว คำถามยอดฮิตก็คือค่าขนส่งมันสูงถึงสี่สิบสองล้านกันเลยนะฮะโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนั้นบางคนนะฮะบางท่านถึงอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาเงินสี่สิบสองล้านเนี่ยไปซื้อรถใหม่เลยว่าทำไมจะต้องมารับบริจาคและยังจะต้องเสียเงินอีกเหรอ ก็ต้องบอกให้ทราบกันเลยนะฮะว่าเขาบริจาคให้เราฟรีๆนะฮะเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเพียงแต่ว่าเราจะต้องไปรับเองจอดไว้แบบเนี้ยนะฮะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในภาพอยู่แบบเนี้ยมาสี่ปีแล้วนะครับเพราะว่าการรถไฟแห่งชาติญี่ปุ่นเขาได้ ส่งมอบให้กับรัฐบาลไทยให้การรถไฟแห่งประเทศไทยโดยให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย จัดหางบประมาณนะฮะเพื่อไปเอารถดีเซลรางพวกเนี้ย เข้ามาใช้งาน ดังนั้นนะฮะเมื่อเขาให้เราฟรีๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็หมดหน้าที่เขาแล้วนะมันคือหน้าที่ของเราที่จะทำยังไงก็ได้นะฮะที่เราจะไปเอามาให้ได้นะครับเพื่อเอามาใช้งานในบ้านของเรา และถามต่อว่าทำไมค่าขนส่งรถไฟชุดนี้มูลค่าแพงถึง สี่สิบสอง ล้านบาท แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะฮะลองเอาเครื่องคิดเลขมา กดเครื่องคิดเลขดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า มูลค่า สี่สิบสอง ล้านจากการขนส่งครั้งนี้นะฮะหารด้วย สิบเจ็ด ก็คือจำนวนตู้รถไฟที่เขาจะมอบให้เราเนี่ยนะครับมันจะตกอยู่ประมาณคันละ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราซื้อรถไฟมือหนึ่งเนี่ย ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ความจริงแล้วเพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่ทราบเลยว่า การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือ รัฐบาลไทยของเราเนี่ยนะฮะเคยสั่งซื้อรถดีเซลราง รุ่นล่าสุดนะฮะรุ่นล่าสุดจากประเทศเกาหลีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี่ล่าสุดนะฮะที่เราเคยใช้มาตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันเรายังไม่เคยซื้อรถไฟดีเซลรางรุ่นใหม่เข้ามาใช้การเลยแม้แต่ครั้งเดียวณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเราซื้อมาคันละเกือบสามสิบล้านบาท ต่อหนึ่งคันนะครับราคาคันละเกือบสามสิบล้านบาทประมาณยี่สิบแปดล้านบาท นั่นหมายความว่าระยะเวลาผ่านไปยี่สิบสี่ปีจนถึงปัจจุบันนี้ราคาอาจจะ ถึงคันละสี่หรือห้าสิบล้านบาทไปแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเรามีเงินสี่สิบสองล้านบาทณเวลานี้ เราอาจจะซื้อรถไฟดีเซลรางมือหนึ่งป้ายแดงได้เพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นเองนะครับ มาสู่ประเด็นถัดไปนะครับที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกโซเชียลอยู่ในเวลานี้ นั่นก็คือ ของมือสองเอาจริงๆนะครับใครก็อยากได้ของใหม่กันทั้งนั้น ผมก็เหมือนกัน เพื่อนๆที่กำลังนั่งชมคลิปอยู่ก็เช่นกันเอาเข้าจริงๆนะฮะในวิถีชีวิตของเราเนี่ย มีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราพบเจอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่เลย เพื่อนๆหลายคน อาจจะเคยซื้อบ้านมือสองบางคน อาจจะขับรถยนต์มือสองสำหรับบางคนแม้รถมอเตอร์ไซค์ ก็ยังต้องซื้อรถมือสองกันเลยนะครับ คำถามก็คือว่า ทำไมเราถึงจะต้องซื้อของมือสองปัจจัยเดียวที่ทำให้เราเลือกซื้อของมือสองนั่นก็คือ การเงินในกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับ ที่จะตัดสินได้ว่าเราจะได้ของใหม่หรือเราจะได้ของเก่าแต่ข้อดีสำหรับเรื่องนี้ก็คือเขาให้เราฟรีๆโดยไม่คิดเงินนะครับเพียงแต่เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนย้ายเท่านั้นเอง และประเด็นถัดไปนะฮะ เป็นประเด็นต่อเนื่องเมื่อมันเป็นรถไฟมือสองแล้วนั่นหมายความว่า รถไฟรุ่นนี้มันต้องผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วและสำหรับรถดีเซลรางรุ่นนี้นะฮะ เคยถูกใช้งานในประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จนถึงปัจจุบันก็คือ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ โอ้แม่เจ้า สี่สิบ ปีกันเลยนะฮะสำหรับการใช้งานรถไฟดีเซลรางรุ่นนี้ คำถามก็คือว่าสภาพของมันเป็นยังไงนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของรถดีเซลรางที่กำลังรอขึ้นเรือเพื่อมาส่งยังประเทศไทยนะครับ หากเราจะดูสภาพภายนอกนะฮะก็อาจจะเห็นว่าสีมันก็ซีดๆไปบ้าง แล้วก็อาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเขาเอามาจอดให้เราไว้ สี่ ปีแล้วนะฮะที่ท่าเรือแห่งนี้นะฮะรอให้การรถไฟไปรับ ทีนี้เราลองมาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันบ้างว่ารถไฟญี่ปุ่นมือสองเนี่ยสภาพห้องโดยสารเขาเป็นยังไง และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ซึ่งดูแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะครบสมบูรณ์นะฮะไม่ใช่แบบรถไฟแบบเก่าๆพังๆเอามาให้เรานะฮะ หมายความว่าสภาพเขายังพร้อมที่จะใช้งานได้ เพียงแค่มาปรับปรุง แล้วก็มาดัดแปลงให้เข้ากับบ้านเราอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะเราก็สามารถที่จะนำออกไปให้บริการได้แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆบางท่านนะฮะที่อยากจะเห็นห้องขับของรถไฟรุ่นนี้นะฮะผมก็ได้เอามาให้ดูด้วยนะฮะนี่ก็คือหน้าตาของ ห้องคนขับรถไฟนะครับซึ่งเป็นห้องขับด้านซ้ายนะฮะเป็นรถญี่ปุ่นก็จะเป็นห้องขับด้านซ้ายนะฮะ และนี่ก็คือเป็น เก้าอี้นะฮะของพนักงานขับรถไฟ ของรถดีเซลรางรุ่นนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะหากเพื่อนๆมีความสงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะก็สามารถถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วผมจะนำคำตอบนะฮะมามอบให้เพื่อนๆหรือว่าอาจจะทำคลิปนะฮะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ